ค้านะครับสำหรับคนที่รักในรถยกสูง 4x4 ออฟโรดต่างๆ นานาวันนี้เราจะมีน้ำดื่มนะครับปรบมือดังๆให้กับหมูหวานช็อปนะครับถนนราชพฤกษ์
พี่ต้อม พี่ต้อม
เฮียต้อมซอผู้นะครับที่ถนนราชพฤกษ์และอีก2ร้านมาติดๆกันเลย
พี่ต้อม
ML Auto Max นะครับสาขารัตนาธิเบศร์คนไหนที่สนใจยางรถยนต์ล้อแม็กติดต่อที่ ML Auto Max สาขาท่าอิฐหรือสาขาสนามบินน้ำได้ปรบมือให้กับ ML ด้วยของเราด้วย สุดท้ายแวะไปไทรน้อยนะครับไปเจอป้าย GT หรือว่าเป็นแบรนด์ GT แวะไปหาเหมียวการยางครับขอบคุณนะครับพี่ลุงกับซ้อเหมียวปรบมือให้กับพี่ลุงกับซ้อเหมียวด้วย นะครับแล้วกิจกรรมนี้จะไม่สำเร็จจะไม่สนุกสนานนี่ฮะแน่นอนเพราะขาดทุกคนไม่ได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆแล้วปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่งที่จะต้องกล่าวขอบคุณเป็นอย่างสูงก็คือพี่รัฐ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
GT พี่คนนี้
ครับ
ดูแลประสานเรื่องสปอนเซอร์เพื่อมามอบสิ่งดีๆให้กับเรา คือพี่รัฐ GT ท่านนี้ อีกสองท่านที่ขาดไม่ได้เลย
ครับ
หนึ่งคือพี่อุ้ยสรเชษฐ์
ครับ
นะเป็นนักแข่งมาก่อนนะฮะจากรายการบางแสนกลางปีเนี่ยนะแล้วก็ทำให้มีกิจกรรมเลโทเนี่ยยาวนานมาถึงทุกวันนี้ก็คือพี่อุ้ยสรเชษฐ์นะประสานงานอีกท่านหนึ่งคือพี่หนูลิ้นเหล็กท่านหนูลิ้นเหล็กของเราเนี่ยเป็นหัวขบวนนะและอีกท่านหนึ่งก็จะต้องไม่กล่าวไม่ขอบคุณเขาก็ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนนี้
ไอ้คนที่มันปิดท้ายมันประสานสิบทิศทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละครับ
ก็ องค์พระจะสวยงามนะครับก็ต้องมีคนที่เสียสละไปปิดทองหลังพระปรบมือให้พี่เหน่งด้วยนะครับ
<laughs>
ปรบมือพี่เหน่งด้วย
เขาเรียกผมปีคนด้านหนึ่งก็เรียกผมผู้ประสานสิบทิศ ทุกอย่าง แต่ว่าผมก็บอกพี่ไม่ต้องละผมก็ทำไปตามที่ผมชอบนะผมชอบด้วยความชอบ
โอเค
จะไม่ให้ท่านเสียเวลามายืนตากแดดขออนุญาตถ่ายรูปหมู่แล้วเหลือเราจะเคลื่อนพลไปตามจุดที่2เลยครับจุดที่ 3 ขอบพระคุณนี่ด้วยติดตามภาพได้ในเพจ
ก็เดี๋ยว ครับ ลบหมู่ ที่สามหน้าสบสองต้น JK กาลาด
กาลาน
เพจนี้ปรบมือนี่ JK กาลาดด้วย
พี่โจ JK สุดยอดขอบพระคุณมากๆครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถือป้ายไปนี้ขึ้นมานะครับ
เชิญครับเชิญครับ